เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าสายพันธุ์นี้สายพันธุ์อังกฤษที่มีการระบาดระลอกสามของเราเนี่ย มีการติดเชื้อง่ายนะฮะข้อสังเกตที่เราสังเกตก็คืออะไรฮะติดในวัยรุ่น นะฮะติดในประชากรที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงนะฮะ ติดในคนที่ดูจะแข็งแรงด้วยซ้ำนักฟิตเนสนักกล้ามนะฮะนักวิ่งทั้งหลายใช่ไหมฮะหรือชาวออฟฟิศทั่วไป แล้วข้อสังเกตที่สี่คือติดแล้วคนไข้พวกนี้ลงปอดเร็วมากนะครับ ห้าคนไข้พวกนี้ไม่ได้มีไข้สูงหรือว่าน้ำมูกไหลเหมือนระลอกแรกนะครับ ดังนั้นจะสังเกตว่าสายพันธุ์ที่เปลี่ยนไปเนี่ย อาการก็เปลี่ยนไป ครับสวัสดีครับหมอวินัยนะครับก็ หลังจากหยุดไปเกือบ สองสาม อาทิตย์นะตอนแรกคิดว่าหลังสงกรานต์ก็น่าจะกลับมาทำได้แต่ว่าดันติดปัญหาเรื่องโควิดนะฮะก็เลยทำให้คลิปที่ผ่านมาช้าออกไปหน่อย ก็เลยมีคนถามกันมาว่าอยากให้ทำเรื่องคลิปโควิด ทำไมหมอวินัยถึงไม่พูดเรื่องโควิดหรือไม่ทำคลิปโควิดเลยเอาที่จริงนะครับเพราะว่าคลิปโควิดจริงๆแล้วเนี่ยตามมารยาทเนี่ย มันไม่ควรมีคนทำเยอะๆเพราะทำเยอะก็อาจจะสร้างความสับสนได้นะฮะแต่ ผมสังเกตว่าหน่วยงานนะฮะ ทั้งรัฐทั้งเอกชนนะที่มีความรับผิดชอบเนี่ยเขาก็ทำมาค่อนข้างดีแล้วก็ละเอียดพอสมควรอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่าจริงๆมัน เราไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรก็ได้แต่วันนี้ผมตั้งใจทำในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งก็แล้วกัน ในฐานะว่าเราทำงานอยู่หน้างานนะฮะ เล่าประสบการณ์เลยนะฮะเท่าที่ดูโควิดถึงทุกวันนี้นะฮะ ระลอกนี้รู้สึกว่าเด็กวัยรุ่นเยอะนะฮะซึ่งวัยรุ่นที่มีในมือก็ส่วนใหญ่นะฮะก็คง สัมผัสโดยตรงหรือทางอ้อมกับสถานบันเทิงนะฮะ อันที่สองวัยรุ่นพวกนี้เนี่ย ระยะของไข้เนี่ยสั้นกว่าประมาณห้าวันหกวันก็จะมาโรงพยาบาลด้วยเรื่องหายใจเหนื่อยนะฮะมีไอแล้วก็หายใจเหนื่อย เอ็กซเรย์จะเจอปื้นเลยนะฮะลักษณะปื้นไม่ได้กระจายแบบเหมือนครั้งแรกนะฮะแต่เป็นปื้นที่อยู่กับที่นะแล้วก็ค่อยๆลาม แต่ข้อดีที่ผมสังเกตนะฮะแต่ว่าอันนี้คือข้อสังเกตผมก็คือ ลงปอดเร็วก็จริงแต่ไม่ได้ดุมากเท่าไหร่เท่ากับครั้งแรกนะฮะ แต่ยอมรับว่าครั้งนี้เนี่ยมีประชากรเสียชีวิตมากกว่าครั้งแรกก็อย่างที่บอก ครั้งนี้เนี่ยการกระจายเยอะติดเชื้อกันวงกว้างมากขึ้นดังนั้นก็จะไปโดนกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุ นะไปโดนกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงอยู่แล้วนะก็จะทำให้เขาเสียชีวิตได้ง่ายนะคำถามต่อไปคือ ทำไมโควิดสายพันธุ์อังกฤษเนี่ย ติดง่ายจังแล้วก็ไม่ค่อยออกอาการ คำตอบก็คือเท่าที่มีข้อมูลนะครับสายพันธุ์นี้ชอบ แล้วก็ยึดติดกับ เยื่อบุทางเดินหายใจได้ง่ายกว่าสายพันธุ์ที่ผ่านมาจากข้อมูลที่มีนะซึ่งมีไม่เยอะมากก็เลยทำให้มีอาการ ลงปอดได้ง่ายกว่าสายพันธุ์ที่ผ่านมานะครับ นี้คำถามต่อไปคือแล้วถ้าวัคซีนที่เราจะฉีดอยู่เนี่ยมันจะคุมไหมนะฮะคุมกับวัคซีนสายพันธุ์อังกฤษไหมคำตอบคือยังคุมอยู่นะครับปัจจุบันอยากให้รู้ว่าสายพันธุ์มันเริ่มกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะเดิมทีมันเป็นสายพันธุ์จีนนะ G นะต่อมาก็เป็น มีมีหลายสายพันธุ์นะแต่หลักๆเลยนะฮะก็คือแอฟริกาใต้นะฮะแล้วก็มาอังกฤษแล้วก็ตอนนี้ที่มาแรงอยู่ก็คือเบงกอลก็คือของอินเดียนะ แอฟริกาใต้กับเบงกอลเนี่ยน่าเป็นห่วงเพราะว่าเท่าที่มีข้อมูลเนี่ยวัคซีนอาจจะไม่ช่วยนะครับแต่ผมว่าติดตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอ่อ คำถามคือตอนนี้วัคซีนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยฉีดจะช่วยคนไทยไหมช่วยครับช่วยครับก็ฟังอาจารย์ผู้ใหญ่หรือนักวิชาการระดับประเทศนะฮะช่วยสิครับเขาถึงเร่งเอาเข้ามากันอยู่นะฮะ เราจะรอดตรงนี้ไปได้ยังไงหมออนาคตมันจะมีกลายพันธุ์อีกไหม ตราบใดที่ไวรัสยังอยู่ในโลกนะฮะและยังมีการติดอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะกลายพันธุ์นะฮะไวรัสพวกนี้ไม่ค่อยอยู่กับที่เข้าคนออกคนเข้าคนออกคนเนี่ยโปรตีนมันจะค่อยๆเรียนรู้คนแล้วก็มีการกลายพันธุ์นะครับ ไม่รู้เลยฮะว่าจะกลายพันธุ์ไปในทางไหนนะฮะวิธีที่จะหยุดการกลายพันธุ์ก็คือทำให้มนุษย์เนี่ย มีภูมิต้านทานให้มากที่สุด สองก็คือระเบียบวินัยของพวกเราทุกคนกันเองอย่าให้การ์ดตกก็คือใส่หน้ากากเว้นระยะห่างหลีกเลี่ยงพื้นที่แออัดนะครับ ผมว่าครั้งนี้ เป็นไปได้ว่ารัฐบาลเขาอาจจะต้องเข้มงวดนะฮะ ระดับหนึ่งเลยแล้วก็ยิงยาวนะฮะผมว่านะเพราะว่าระลอกนี้ก็หนักสำหรับหมอแล้วก็ประชาชนบ้านเราพอสมควรนะ มันก็ยากนะที่จะให้ balance ระหว่างเศรษฐกิจบ้านเมืองกับสุขภาพบ้านเมืองมันก็ไม่ง่ายนะอย่างที่บอกบ้านเมืองเรามันก็พึ่ง เศรษฐกิจท่องเที่ยว พอปีกว่าๆเนี่ยเราไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยเนี่ยหลายคนก็ลำบากหนี้สินนะ ก็ผมก็หนักใจแทนรัฐบาลนะ ว่าเขาต้องดูสองฝ่ายพอทำฝั่งหนึ่งมากไปฝั่งหนึ่งก็เละอีกฝั่งหนึ่งเละมากไปฝั่งหนึ่งก็เละมัน balance สิ่งเดียวที่ตอนนี้ผมลุ้นก็คืออยากให้วัคซีนเข้ามาในบ้านเราให้เร็วที่สุดนะฮะแล้วเราทุกคนได้ฉีด ผมเองได้ฉีดแล้วแต่ว่าครอบครัวผมพ่อแม่ผมเองก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับก็เหมือนกับพ่อแม่เรานะฮะก็ต้องรอตามคิวแล้วก็ลงทะเบียนซึ่งวันนี้เห็นมีประกาศการลงทะเบียนละนะฮะ อ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับคนไข้ที่มีในมือเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นวัยกลางคนนะฮะ ผมมีตั้งแต่ยี่สิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้าก็มีนะครับ ก็ ฟ้ายังลิขิตอยู่นะฮะว่าคนไข้ที่อยู่ในมือยังผ่านไปได้ด้วยดีก็ย้ายออกจาก ไอ ซี ยู ได้ ก็หลายรายละนะครับก็มีอีกรายหนึ่งที่น้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลอันนี้หนักหน่อยแต่ว่าก็ลองดูครับลุ้นวันต่อวันไปเรื่อยๆก็ยังดูดีอยู่นะครับ งั้นสิ่งที่จะแนะนำก็คือว่า หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วหรือใครที่ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วก็อย่าเพิ่งมั่นใจนะครับว่าเราจะไม่ติดเชื้อนะฉีดวัคซีนเนี่ยมีภูมิ แต่ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่มีวันติดเชื้อ ฉีดวัคซีนเสร็จคุณมีโอกาสติดเชื้อแน่ๆ แต่หลังติดเชื้อแล้วโอกาสที่มันจะรุนแรงอาจจะน้อยกว่า แต่ก็ไม่มีอะไรการันตีขนาดนั้นนะ ผมพูดตรงๆ ดังนั้นยังไงเราก็ต้องระวัง ระวังไปนานแค่ไหนไม่รู้นะครับ ผมเองก็ตอบไม่ได้นะฮะ ก็ต้องติดตามสถานการณ์ทั้งโลกทั้งประเทศไป แต่นับจากวันนี้ผมว่าอีกปีนึงอะดูละ ผมว่าต้องใส่หน้ากากไปเรื่อยๆแหละนะครับ แล้วก็แยกกันนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้รวมตัวกันเป็นหมู่ หรือถ้าจะรวมก็ต้องทิ้งระยะห่างนะ ผมว่านี่คือคีย์แหละ อืม สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนเข็มแรก แล้วก็รอฉีดเข็มสองนะฮะ ผมว่าถ้าเราไม่สะดวกวันฉีด ควรจะเลื่อนนัดนะฮะ เลื่อนออกไป แล้วก็รีบไปฉีดนะฮะ เพราะว่าเขามีการทดสอบชัดเจนแล้วในเมืองไทย ฉีดเข็มแรก แล้วก็เว้นระยะประมาณสามอาทิตย์เนี่ย แล้วก็ฉีดเข็มที่สอง ภูมิมันขึ้นได้มากกว่านะครับ ดังนั้นต้องฉีดนะครับ เข็มที่สอง ประเทศอินเดียนะ ผมก็มีคนรู้จักนะฮะ แล้วก็สนิทเยอะ มีคนเสียชีวิตนะฮะ คนสนิท คนใกล้ครอบครัวผมเลยนะฮะ สองสามรายนะฮะ ที่เสียชีวิตจากโควิด ปัญหาอินเดียที่มีการระบาดตอนเนี้ยนะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าหนึ่งเลยนะ มีการติดแบบกระจายมาก อันเนื่องมาจากพฤติกรรมทางศาสนานะ การรวมตัว อันที่สองคือการเชื่อของคนเนี่ยนะ บางคนยังเชื่อว่าโควิดเนี่ยมันไม่ได้รุนแรง ไม่มีจริง หรือไม่ได้ติดกันง่ายนะ อันที่สามคือเป็นประเทศยากจนนะ ล็อกดาวน์ไม่ได้หรอก ยังไงเขาก็ต้องไปทำมาหากินนะ แล้วก็บางทีนะจะให้เขาใส่หน้ากากทำมาหากินในในบรรยากาศที่ร้อนที่เหงื่อก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ มันก็ยากนะ อย่างที่บอกประเทศที่มีฐานะลำบากเนี่ย หรือมีการเขาเรียกว่าฐานะยากจนที่เยอะเนี่ย พวกนี้มีโอกาสติดเชื้อง่ายแล้วก็สูง อัตราเสียชีวิตก็จะสูง พอติดก็จะติดเป็นวงกว้างเลยเห็นไหมครับ ปัญหาต่อไปก็คือประชากรเขาเยอะมาก เห็นไหมครับ พอติดทีเนี่ยโรงพยาบาลนี่เอาไม่ได้นะ รับไม่ไหวเลยครับ เพราะอะไรฮะ หมอไม่ได้ว่ามีเยอะ โรงพยาบาลก็ไม่ได้ว่ามีเยอะ แต่คนจนหรือประชากรนี่เยอะมากนะครับ แม้กระทั่งคนรวยยัง <laughs> คนรู้จักที่ผมที่เสียไปเนี่ย ก็เป็นคนมีฐานะมากนะครับ เชื่อไหมครับ เขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่ก็ต้องนอนอยู่บ้านนะครับ เอายากินที่บ้าน จนกระทั่งได้คิวรับไปที่โรงพยาบาล ซึ่งวันที่มารับเนี่ยเขาค่อนข้างเพลียพอสมควรละ รู้สึกอยู่โรงพยาบาลวันสองวันก็เสียชีวิตนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดาย เป็นเพื่อนสนิทของพ่อด้วยนะฮะ อืม สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เราดูก็คือเนี่ยแหละฮะ ไวรัสมันกลายพันธุ์นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะกลายพันธุ์ไปอีกกี่ กี่รอบนะฮะ แต่ตราบใดที่เราไม่ได้ฉีดวัคซีนให้ครบเนี่ย การติดเชื้อในวงกว้างเนี่ยจะเพิ่มโอกาสที่บ้านเมืองเราจะพังเยอะมากเลยนะฮะ อ้าว โอเค ยังไงขอให้โชคดีนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ